เราเพิ่งออกมากันนะคะ แล้วเราก็กำลังเดินกลับไปนะคะ เพราะว่าลืมกล้องค่ะ <laughs> ร้านนี้ค่ะ Oats Coffee เขาบอกว่าร้านนี้กาแฟดัง อ่ะ ต้องมาลองนะจ๊ะ เอาว่ะ อันนี้นะคะ เมนูแนะนำแบบตัวเด็ดเป็นกาแฟก็ใครชอบก็ลอง อันนี้ milk tea อันนี้ oat chocolate เพราะว่ากินกาแฟไม่ได้นะจ๊ะสองพี่น้อง อยากลองชิมกาแฟดู อันนี้คือเขากินกันยังไงนะ
คือเราต้องสดตั้งแต่แบบข้างล่างขึ้นมาให้ถึงข้างบน
สดขนาดนั้นเลย
เธอลอง
ทำไมมันดูยากวะ
เธอลองดู ลอง อย่างเงี้ย
อะไรเอ่ย ซื้อปาเตอร์แล้วจ้า
กัดนะจ๊ะ
แอร์เมสก็แอร์เมสเถอะ
กัดเธอจ้า หลายวันแล้วยื้อน้องไม่ไหว
Gentle Monster สาขาฮงอิก University ค่ะ เข้าไป ขนาดนี้เลย คืออันนี้ก็สวย แดงสีเขียว อันนี้ก็คือสวย แกไม่เล่น สวยจริง อ่ะ จ้ะ ทุกคน SCB อ่ะ ที่มันเป็นแบบ prepaid อ่ะ ที่คนบอกว่าแบบใช้ไม่ได้ มันใช้ได้นะ คือเขาใช้ก็คือได้เกือบทุกร้านเลยอ่ะ แล้วก็ก่อนซื้อเขาจะมีปรับแว่นแล้วก็ลองให้นะคะ อันนี้เราทำเรียบร้อยจ่ายเงินแล้วจ้า ก็คือแบบ ค่าเงินโอเคด้วยตอนแรกก็คือเราเติมเงินเข้าไปใช่ป่ะ แล้วก็กดจำนวนเงินที่อยากแลกเป็น Korean won แล้วก็แลก แล้วก็แลกปุ๊บก็คือรูดได้เลย ไม่ต้องรอแบบ 10 นาที 20 นาทีก็คือได้เลยนะคะ นี่นะคะ เขาปรับให้แล้วเขาก็เช็ดให้ แล้วเขาก็ค่อยใส่ถุงให้ <laughs> ชอบค่ะ ทุกคนคือเขาแบบ ค่อนข้าง take care ดีอะคือของเราอะเป็นเลนส์เขียวใช่ปะแล้วเราจ่ายบิลเดียวกันกับแพม แล้วเสร็จเขาก็เลยแบบทำสัญลักษณ์ให้ว่าแบบอันนี้คืออันปกติ อันนี้คือเลนส์เขียว น่ารักปะ
ประกัน2 ปี
ประกัน2 ปีนะคะทุกคนก็คือมันจะมีบัตรประกันอะอยู่ในนี้เว้ย แล้วก็ให้เอาบัตรนั้นอะไปยื่นที่ไหนก็ได้สำหรับการส่งซ่อม แต่คือไม่มีที่ไทยจ้า <laughs> ทุกคนที่นี่ช็อปใหญ่มาก แบบ ช็อปใหญ่มาก
เขียว
มาได้นะคะ เคสสวยมาก น่ารักมากเลยอ่ะ แบบมีหลายสีมากเลยอ่ะ เมื่อวานไปดูนะคะ มันไม่มี เราก็เลยมาอีกสาขาหนึ่ง Either Error อันนี้เป็น 1.0 สาขาที่แล้วเป็น 2.0 นะคะ คือเขาก็จะแต่งคนละแบบกันไว้แก คือแบบมาถ่ายรูปได้นะยังไงดี เฮ้ย ห้องนี้ มาเพื่อคู่นี้แก ช็อปอีกแล้ว วันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้ว ดูถุง <laughs> นานๆครั้ง7วันนี้คือแบบทุกวัน <laughs> ให้เขาช่วยเลือกแล้วล่าสุด Oh my god
I think
I think
and Juice is here and popular in color is here.
สีส้ม
Sensitive is here.
สีส้มดังในเกาหลีแก
ICT one is here.
อ่ะฮะ แล้วแต่
I popular is here. Point shoes.
สรุปสีอะไร
สีส้มแหละ
โอ้ยเขาเชียร์ขนาดนี้
เชียร์กูขนาดนี้
เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยเห็นเพื่อนเขาใส่ด้วยนะ แบบสีอย่างเงี้ย คู่สุดท้ายด้วย ก็คือใจดีมาก พามาถ่ายรูปปริ้นให้ฟรี ตายแล้ว
예쁘대.
ไม่ต้องไปแล้วตู้สติกเกอร์อะ <laughs> ทำไมใจดีจัง
ก็คือให้แค่รูปเดียว ไม่ให้ถ่ายใหม่
เออ อ่ะถ่าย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  เมื่อคุณพูดว่าต้องนั่งรถไฟไป12สถานี เล่นอะไรนะเก้าอี้ดนตรี ทำไม
นี่คือบันไดเลื่อน
เราอยู่แถว Apgujeong Cheongdam นะคะทุกคนก็คือตั้งแต่กาแฟแก้วนั้น ยาวมาจนถึงตอนนี้คือ 3:45 ยังคงไม่ได้กินข้าวสักมื้อ ก็เพราะอะไร แค่ช้อปปิ้งก็อิ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันค่ะ มาเจอหมีตัวสีชมพูไม่รู้ว่าคือร้านอะไรเดี๋ยวไปดูก่อน ทุกคนร้าน Knotted เนี่ย คือสาขานี้ที่เซฮุนมา เขาว่ากันว่า อ่ะ ใช่หรือไม่ กรีจู นี่นะคะ ฝั่งตรงข้ามกันร้านเบอร์เกอร์ อันนี้ก็มีรีวิว ใครจะมามาได้นะ แต่ว่าเรามีร้านที่จะไปแล้ว ถึงแล้ว Any Occasion ขายเบเกิลไปเข้าจ้ะ น่ารักจังเลย อันนี้คืออาหารที่เราได้มา สั่งแซลมอนเหมือนกันเลย ว้าวว้าว อร่อยไหม ใช้ได้นะร้านนี้ recommend
กินแล้วสดชื่น
ถึงแล้วค่ะ ร้านนี้เลย เข้าไปเลย ใช่แล้ว คาเนเล่อีกแล้ว กินแต่คาเนเล่ milk tea แบบขอน้ำแข็งเขาเพิ่ม ไม่รู้คิดเงินหรือเปล่าด้วย คาเนเล่ครั้งแรกเป็นไงคะ เข้าใจยังว่าทำไมน้องถึงชอบกิน สรุปย่าน Apgujeong นะคะ ก็คือย่านเนี้ยจะไม่เหมือนย่านเมื่อวาน คือย่านเมื่อวานเนี่ยจะคาเฟ่ค่อนข้างเยอะ คาเฟ่ในที่นี้คือหมายความว่ากาแฟและของหวาน แต่ว่าย่านเนี้ยจะเป็น brunch คือเป็นอารมณ์แบบขนมปังกินแบบมื้อบ่าย มื้อสายหรือแบบอะไรอย่างนี้แทน ก็คือจะจริงจังกว่า แล้วก็จะแวะเยอะไม่ค่อยได้เพราะว่าอิ่ม <laughs> ความแบบคือ park เยอะมาก แบบจะไปย่านไหนก็จะมี park แบบนี้ให้เว้ย มาสตูซี่ค่ะ ไม่เคยแวะสตูซี่เกาหลีมาก่อน อ่ะ จัดปะ คนเราอ่ะ มันจะต้องเหมือนขนาดไหนอ่ะ ดูดิ สไตล์เดียวกัน ทำผมเหมือนกัน ก็คือเกาหลีไหมเนี่ย พาสปอร์ตสีอะไรอะคะ ทุกคนแม้แต่ในกล้องยังเห็นว่ามันเป็นเนิน ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นอยู่ค่ะ หลังจากเราไต่ขึ้นเนินมา เราก็เจอร้านที่ทุกคนมาถ่ายรูปกัน แกเคสน่ารักมาก ดูสิ น่ารักมากเลย แกคือดูไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าแสงมัน แต่ว่าน่ารักมากเลยอะดูดิ เขาเอ็กกับเคส ถุงเท้า ให้มาถุงเท้าปะ ทุกคนตอนเรามาห้องนั้นมันปิดอะห้องที่เขาเข้าไปในห้องตู้เย็นกันอะ ก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าต้องทำไงดี ตรงนี้คือเป็นช่วง Cheongdam แล้วนะคะ ก็คือ ร้านค้าแบบดูแพงมาก รถรา ก็ดูแพงมาก เบนซ์ทรงจี๊ปอะเยอะมากที่นี่ โอเค เซลีนจ้า โอเค let's go ในเซลีนเขามีกระเป๋าค่อนข้างเยอะนะคะ แบบหลายสีหลายรุ่นหลายคอน แต่ว่า accessory น้อยมาก สร้อยคอคือไม่เหลือเลยสักแบบ กำไลคือเหลือแค่แบบเดียว คือแบบ หมดจ้ะ หมดเกลี้ยง หมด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  มีสาขาโคมฮาร์ดด้วยทุกคน ใครมามาได้นะจ๊ะ แอคเน่สตูดิโอนะคะ ก็รองเท้าผ้าใบเสื้อคาร์ดิแกนอะไรเงี้ยสวย มีเอฟด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าเราพามาร้านนี้ เขาเขียนว่าเป็นแบบ pet clothes นี่เลย Life is better with dog ค่ะเขาหมา เฮ้ย
สุเช้า
สุชาว
สุเช้าต้องใส่แล้วล่ะ
ลดกิโล
ลดประมาณ 5-6 โล
ต้องซื้อให้ใหญ่ขึ้นไหม คาดหวังให้เขาลดเหรอ
เขาต้องลดลงนี่เขาผอมลงแล้วนะ
ถนนนี้ก็คือทุกแบรนด์อะเอาเข้าไป อันนี้ก็ชาแนลนะจ๊ะ ลิโมว่า แล้ว Dior ตึกนี้คือสวยมากแม่เจ้า ถัดไปก็กุชชี่และหลุยส์วิตตอง ก็คือถนนนี้ใครจะมาช็อปจ้า แต่ของไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าเข้าไปถามแต่ละอย่างที่อยากได้ก็คือไม่มี ทุกคน กว่าจะถึงป้ายรถเมล์คือ ย่านนี้คือทางขึ้นแบบ <sighs> ร้านคือร้านนี้แกร้านนี้
เป็นผู้ชายคนเดียวในรายการ คนเดียวเลย
ทุกคนอันนี้คือ egg Benedict นะคะ ส่วนอันนี้เป็นริซอตโต้ที่เขาแนะนำ แล้วก็อันนี้เป็นพาสต้าสเต็ก อ่ะ อันนี้อร่อยแน่นอน เดี๋ยวอีก2อันเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะจ๊ะ เขาชอบอันนี้มากที่สุดใช่ปะแพมบอกว่าแพมชอบข้าว แต่เขารู้สึกว่าข้าวรสจัดไปสำหรับเขาคือมันเค็มไปหน่อย แต่ว่าแพมบอกว่าพอดี ส่วนฟิซซี่บอกว่าฟิซซี่ชอบอันนี้ เพราะว่าแต่เราอะคิดว่ากลิ่นพาสลีย์มันแรงมาก แต่ว่าเขาบอกว่ารสชาติโดยรวมคืออร่อย
อร่อย
ก็คือร้านนี้โอเคนะ
เป็นเทรสชาติที่ชอบ
เป็นรสชาติที่ชอบ
พาร์ตี้
เขามีขายไวน์ขายเบียร์ด้วยนะ เผื่อใครมาแล้วก็แบบมาได้
แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าอยากให้มันแบบ ข้าวมันมีความแข็งมากกว่านี้อะ
อ๋อมันเป็นริซอตโต้แต่ข้าวมันเละไป
อันนี้ข้าวมันเละไป
อ๋อ ทุกคนลืมบอกร้าน Onlygo เมื่อกี้เป็นของมุนเซฮุนนะคะ คือเซฮุนที่
ที่เขาอยู่ในรายการค่ะก็คือว่า เขาอยู่ในรายการชื่ออะไรนะซิงเกิลอะไรสักอย่างอะ
ใน Netflix
ใน Netflix ก็คือว่า เขาเป็นเชฟ
ก็คือว่าอ่ะเขาหล่อแหละอ่ะ
เขาหล่อ
ก็ตาม ตามกันมา
คนละเซฮุน
อ๋อคนละเซฮุนนะคะโอเซฮุนคือ EXO คนนี้คือมุนเซฮุนใน Netflix นั่งไปก่อนแล้วก็มีคนก็ยกแก
มีคนค่อยลุก
เรามาช้อปปิ้งนะคะ ในเน็ตเขาบอกว่ามันคือ Express bus terminal exit ที่8 8 โอ้โห เหมือนห้างเลยทุกคน ราคาก็คือแบบ 9,900 วอน 10,000 วอนนะคะ มีขายหมวก จิวเวลรี่ คือมีทุกอย่างอะ น่ารักนะเว้ย ดูดิ
1,200
1,200 บาท ตัวนี้ 400แต่ตัวเนี้ย 400 บาท ทุกคนมันคือเหมือนห้างใต้ดินอะที่แบบคือมีทุกอย่างอาหารก็มี โอลิฟยัง ABC Mart กงฉาโปเกมอน เฮ้ยกล้องฟิล์ม เฮ้ย น่ารักอะสีน่ารักมากเลยอะ
ใช่ ดูดิ สีเดียวกันเลย โทนเดียวกันเลย
สีเดียวกันกับเสื้อ ทุกคนคะมันจะมีทางลงนะ เดินลงมาข้างล่างก็คือแบบ มีแววว่าของจะดูถูกกว่า อ๋อ อันนี้คือให้เลือกให้เหรอ
สุ่มหยิบมาหนึ่งอันมา
สุ่มหยิบมาหนึ่งอันสุ่มหยิบมาหนึ่งมาสอควาโอเค เธอต้องมากันนี้
กูว่า วันหน้ากูต้องฮึบขึ้นมาแบบกระทันหัน
รีวิวของเมื่อวานนะคะ คือที่เป็นเทรคก็คือรู้สึกว่าไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นแบบ peeling อะคือหมายถึงว่าพอมันแข็งปุ๊บเราก็ลอกออกใช่ปะแล้ว เราดันลอกแล้วมันเหมือนเราทาไม่ค่อยดีอะมันเป็นอย่างเงี้ย ก็สรุปก็คือไปล้างหน้า แล้วก็คือสรุปก็ถามตัวเองว่าเออเราได้อะไรวะ แต่ว่า อันนี้นะคะ อันนี้คือแพตตี้เลือกเป็นคาฮี อ่านแบบนี้
อุ้ย
น่าจะใช่เป็น hyaluronic เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นความชุ่มชื้น ส่วนจะเป็นยังไงจะมารีวิววันพรุ่งนี้แฮม
ตอนนี้จ้ะ
ตัวนี้นะจ๊ะ
อุ้ยหายไปแล้ว ใช่จ้ะตัวนี้จ้ะ
แล้วเมื่อวานเทรคเป็นไง
ไม่มีรู้สึกเลย
นั่นแหละเหมือนกันเลยพี่น้อง
อันนี้น่าจะชุ่มชื้นมากดูดิ
พรุ่งนี้มารีวิวใหม่
ได้เลย
ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ของฟรีบนเครื่องบินรสกีวี เฮ้ย อร่อยมาก รสชาติเหมือนสับปะรดกับมะม่วงผสมกันอะ คือ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เปรี้ยว มีคนแอบขำ ทำไม กีวีมันไม่น่าอร่อยตรงไหน อร่อยทุกคน